I'd seen soldiers recover
ผมเคยเห็นเหล่าทหารที่ล้มตายมาก่อนหน้านี้
but not like these men.
แต่มันไม่เหมือนกับพวกเขาหรอก
There was a reverence to how the ghosts treated Ajax.
หน่วยโกสให้เกียรติ กับการตายของเอแจ็คมาก สถานการณ์ตรงกันข้ามกันเลยหลังจากที่เขาตาย ถ้าชายที่ชื่อโรกเป็นคนฆ่าเขา ตอนนี้เวลาของเขาก็ใกล้จะตายแล้วอะ แต่ว่าตอนนี้เขาเป็นฝ่ายไล่ล่าหน่วยโกส และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่กลุ่มเฟเดเรชั่นโจมตีใส่เราก่อน และเราก็ต่อสู้กับอีกหนึ่งครั้ง และที่ไหนสักที่ท่ามกลางแนวรบนี้ พ่อของเราก็อยู่ที่นั่น เราต้องตามหาตัวเขาให้เจอ เครื่องบิน A-10 นะ หยุดยิงก่อนหยุดยิงก่อน พวกเรากำลังมาลดอาวุธลดอาวุธ พวกคุณคือไวกิ้งใช่ไหม ใช่ มีอะไรให้ช่วยไหม ฐานบัญชาการต้องการคนที่แนวหน้า โอเคเราจะไปที่ศูนย์บัญชาการ ฉันขอฝากหมาไว้กับนายด้วยนะ ที่เหลือตามผมมา ไปเร็ว เคลื่อนพล เสียงเพลง ศูนย์นี่คือไวกิ้ง คุณยังอยู่ไหม รับทราบแล้วไวกิ้ง แต่ตอนนี้เราเสียพื้นที่ไปแล้วเราต้องการให้คุณไปสนับสนุนที่ชายหาด รับทราบเรากำลังไป มีคำสั่งจากกัปตันวอลเกอร์ไหม ไม่มี ทีมป้องกันกำลังยื้อพื้นที่ที่พิกัดนั้น หาทางออกให้ได้นะไอ้ลูกชาย ไปแล้วทุกคนไป โอ้โหระเบิดยับฮะ เรากำลังจะเสียพื้นที่ที่ชายหาดแล้ว ใครก็ได้ไปคุมปืนกลที เดี๋ยวนี้เว้ย คุมป้อมปืนและยิงใส่พวกมันเว้ย ผมจะเรียกกองกำลังสนับสนุนทางอากาศ ศูนย์ air support อยู่ไหน เรามี A-10 โดรนอยู่ตอนนี้ แต่ว่าพวกเขาต้องใช้เวลาวนมาหาเราแป๊บหนึ่งเร็วเข้าเว้ย ไม่งั้นเราเสียชายหาดแน่ ทางขวาเฮลิคอปเตอร์ยิงมันซะ ยิงต่อไปให้มันร่วง มีฮอลำอื่นกำลังเข้ามา โอ้โห อัดอยู่แล้วเนี่ย ยิงต่อไป ยิงต่อไป โอ้โห อย่างเยอะนะครับผม พวกมันกำลังถอยแล้ว พวกมันปาควัน ข้าศึกปาควันล็อกตำแหน่งพวกเรา ก้มต่ำๆไว้ ศัตรูกำลังยิงปืนใหญ่เข้ามา ระวัง อ้า โอ้โห หน้าวิ่งด้วยฮะ โอ้ยวิ่ง หมดยัง มาคุมต่อนะ ศูนย์ หอข้าศึกกำลังเข้ามา air support จะมาตอนไหนเนี่ย โดรน A-10 กำลังเข้าไปในอีก 30 วิ เรากำลังจะเสียชายหาดแล้วว่าต้องการโดรนเดี๋ยวนี้เว้ย จะแตกแล้วฮะจังหวะนี้ หอกำลังเข้ามาหาที่กันบัง โอ้ย ลุกก็ตายอ่ะจังหวะเนี้ย A-10 เข้าประจำตำแหน่งแล้วพร้อมรับคำสั่ง โดรนพร้อมแล้วเหลือแค่นายพร้อมยังจัดการเว้ยโอเค รับทราบแล้วตอนนี้เราอยู่เป้าหมายอยู่ในระยะของเรา เปิดฉากยิง โอ้อย่างเยอะฮะ แม่มีการตายเป็นจำนวนมากยิงได้ดีมากเลย เราต้องยึดพิกัดนี้ไว้เตรียมพร้อม โอเคนะฮะค่อยๆกาดไป เฮ้ยฮอมันมาอีกแล้ว ใช้โดรนซะ มา อีกรอบหนึ่งนะครับผม เป้าหมายอยู่ในระยะยิงของเราแล้วก็จัดการฮะ โอเคเรียบร้อยฮะ เกาะไว้ เอารู้สึกว่าอาคารจะรับแรงไม่ไหวนะฮะ เจ็บกันยับเลย นายไม่เป็นไรใช่ไหมลุกขึ้นมาเร็ว เราอยู่ในสนามเพาะหาที่กันบังไว้ โอ้ย เอเทนยิงไม่หยุดเลยนะฮะ ทีมป้องกันโดรนรายงานมาว่ามีการบาดเจ็บล้มตายจำนวนมากและต้องการความช่วยเหลือรับทราบเรากำลังเข้าไป ว่าโดนล้อมจากทุกทิศทางคุณจะมาเมื่อไหร่เนี่ยฮะ เรากำลังเข้าไปตอนนี้เราอยู่เขตสนามเพาะแข็งใจไว้เดี๋ยวเราไปช่วยถึงหน่วยป้องกันทุกหน่วยผมขอเตือนคนของเรากำลังมุ่งผ่านเขตสนามเพาะไปที่ศูนย์ควบคุมโดรนยิงระวังด้วยท่านครับที่สนามเพาะมีพวกมันเต็มไปหมดเลยถ้าป้อมโดนยึดเราจะใช้ airstrike ไม่ได้แล้วเราจะเสียชายหาดไปแล้ว แม่ ไปฮะคือถ้าป้อมโดนยึดก็คือเราจะใช้เอเทนโดนไม่ได้นะครับผมเราก็เลยต้องไปช่วยคนที่ป้อมนะฮะ อุ้ย contact เต็มไปนะฮะศูนย์มีเรือข้าศึกอยู่ข้างหน้าพวกเราบอกทีมข้างหน้ายิงกระหน่ำพวกมันที รับทราบเราแจ้งพวกเขาแล้ว เป็นเรืออพยพคนนะครับประมาณแบบว่าเรือขนคนมา จากที่ผมอ่านในซับอะนะ ยิงฮะ ไปครับจังหวะนี้ดันดันดัน โอ้โหดันบนอย่างเยอะ ฝั่งเราก็ยิงถล่มอยู่นะฮะ รถถังข้าศึกโผล่มาจากในเรือปืนกลของพวกเรายิงเจาะเกาะของมันเข้าไปไม่ได้แน่เราต้องใช้โดรนเอเทนเดี๋ยวนี้เลย ไปครับ ใช้โดรนเอเทนจัดการรถถังนะฮะ อยู่ในเป้าหมายก็ยิงฮะ แถมให้ด้วย หมดแถว รถถังถูกทำลายแล้วทำได้ดีมาก ตอนนี้พวกเราถูกล้อมคุณจะมาตอนไหนเนี่ยใกล้แล้วแข็งใจไว้ก่อน ไอ้นี่ก็รีบจังเลย รอก่อนฮะระเบิดมันนานกว่าจะระเบิดนะครับผม ไปดัน นิดนึงนะครับ ไปเขาบอกให้ไปได้ก็ไปฮะ ถึงศูนย์ควบคุมศัตรูอยู่หน้าประตูบ้านคุณแล้วเราต้องการ air support ในตำแหน่งของคุณมันเป็นทางเดียวที่เราจะผ่าเข้าไปได้ รับทราบย้ายตำแหน่งของโดรนหอคอยอยู่ในพื้นที่สังหารยิงระวังด้วยว่ะล่อพวกมันเข้ามาต้องมั่นใจก่อนยิงนะยิงให้ห่างจากหอคอย แม่ยังมีพวกของเราอยู่แถวนี้นะฮะ กระหน่ำยืนยันแล้วยันเกาะพวกมันเสียหายหนักแล้ว คุณเปิดฉากยิงมาต่อได้เว้ย2-1ย้ายตำแหน่งโดรนแล้วเตรียมพร้อมยังมีศัตรูอยู่แถวหอคอยอยู่ต้องใช้โดรนอีกรอบนึง โดรนกำลังล็อกเป้า โดนถูกล็อกเป้าโดนถูกล็อกเป้า โดนสองกำลังถูกยิงโดนสองถูกยิงแล้วโดนตกแล้วขอย้ำเอา ศูนย์ควบคุมตอบด้วย บ้าเอ้ยเราต้องรีบไปแล้ว แม่เอา EPR มาใช้นะครับจังหวะนี้ เปิดฉากยิงนะฮะ มา โอ้ยระเบิดยับ มีคนร่วงนะฮะเมื่อกี้ แม่ใครเป็นผู้โชคร้ายวะ โอเคเพื่อนอัดไปโอ้โหอย่างเยอะ หัวแตก นั่นเป็นตัวสุดท้ายแล้วเราต้องไปกันต่อศูนย์ตอนนี้ศูนย์ควบคุมโดนร่วงแล้วเรากำลังเคลื่อนย้ายคนเจ็บถึงทุกหน่วยนี่คือศูนย์บัญชาการตอนนี้โดนร่วงแล้วถอนกำลังกลับไปที่ตำแหน่งที่2ย้ำถอนกำลังออกไปจากชายหาด โอเคคำสั่งถอนกำลังนะครับผมชายหาดเรายื้อไม่ไหวละไปไปไป โอ้ยมันยิงปืนใหญ่ใส่ยับเลยนะฮะ เอาเพื่อนร่วงนะฮะ โอ้ยไปไปไป อ้า โดนสะเก็ดนะฮะ ตัดไปที่ถนนเร็วเข้า แม่ทางนี้ไปวี่ มาเร็วพวก ศัตรูสุดถนน ศัตรูลอยตัวมาจากฮอ เราต้องรีบจัดการมันให้ไวเว้ย ไววี่ไป ค่อยๆดันนะครับ โหโคตรเดือดอะ ศัตรูอยู่ด้านหลังเราเราต้องเข้าไปข้างใน โลแกนเข้าไปเร็ว EYS พ่อ บนบันไดขึ้นไป ไปไม่ได้นะฮะต้องรอเฮสมา เปิดนะครับเราต้องมั่นใจว่าพ่อออกไปแล้ว ทางนี้คานเข้าไปเร็ว ไปไประวังเอ้า บ้าเอ้ยฉันผ่านเข้าไปไม่ได้แล้วนายต้องขึ้นบันไดไปด้านบนแล้วก็ไปตามหาพ่อเดี๋ยวฉันจะหาทางขึ้นไปนะ โอเคครับผม เอาเฮ้ยมึงมาจากไหนเนี่ย jump scare ฮะ เช็ดเดี๋ยวมันแรงเยอะกว่าเราอีก ชิบหายแล้ว มีดพกฮะ ทำไปเวลเวลแกนโอ้ยไววี่มาช่วยนะฮะ กด F อีกแล้วฮะ ปุ่มตัว F จะพังก็วันนี้แหละฮะเอ้ยโลแกนโอ้ยเพิ่งมาเนาะบ้าเอ้ย เวนวะในเลือดไหล แผลดูแย่มากแต่ว่านายต้องไม่เป็นไรนะโอเคไหม ระวังโอ้ย โอ้ยหน่วยโกดมาฮะ โคตรเท่ เอาละพวกนายต้องไปจากที่นี่แล้วขึ้นมาเร็วเฮ้เราจะไม่ไปไหนทั้งนั้น ใจเย็นนะไอ้หนู เฮ้เราเพิ่งช่วยแกไว้นะเราไม่ได้ขอให้คุณช่วยสักหน่อย กล้าพูดได้เนาะว่าไม่ขอเนี่ย หยุดหยุดได้แล้วพวกนายทุกคนเลย เราต้องกลับไปนะพ่อของเราอยู่ข้างล่างนั่นเราจะทิ้งเขาไม่ได้ พวกนายนี่ใจถึงจริงๆเลยนะ แต่พ่อของนายไม่ได้อยู่ที่นั่นอีกแล้ว พ่อเป็นหนึ่งในหน่วย Ghost เหรอ พ่อเป็นหน่วย Ghost มานานแค่ไหนวะเนี่ย เฮ้พูดให้มันดีๆหน่อย เขาเป็นผู้บัญชาการหน่วย Ghost นะเว้ย
You boys have no idea how hard this was for me.
ลูก ทั้งสองคนไม่คิด สินะว่ามันเป็นเรื่อง ที่ยากมากแค่ไหนสำหรับพ่อ
But once I make a choice,
แต่พ่อได้เลือกเส้นทางนี้ แล้ว พ่อหันหลังกลับไปไม่ได้
no turning back. You and your brother still have a lot to learn,
แกและ น้องชายยังมีอะไรต้องเรียนรู้อีกเยอะ
but you passed all your tests.
แต่ตอนนี้ลูกผ่านบททดสอบแล้ว
Welcome to the Ghosts.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่หน่วย Ghost
We're ready.
พวกเราพร้อมแล้วพ่อ เราจะไม่ทำให้ผิดหวัง
There's no way you ever could.
พ่อไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าลูกจะทำได้ พ่อภูมิใจในลูกทั้งสองคนนะ ฮะ ทุกอย่างเริ่มดีแล้วใช่ไหมแล้วเมื่อไหร่เราจะไปว่าไอ้ตัวไอ้โรกกัน โรกคนของมันกำลังไล่ว่าหน่วย Ghost ของเรา พ่อรู้จักมันใช่ไหม ใช่ พ่อรู้จักดี
Very good.
รู้จักดีไปบะ
And he knows how we operate.
และมันก็รู้วิธีการทำงานของหน่วยเราด้วย มันรู้ได้ไงอ่ะ
He was one of us.
เพราะเขาเคยเป็นหนึ่งในพวกเราไง เอ้า มันเคยเป็นหน่วย Ghost นะฮะ โอเค เดี๋ยวสำหรับ part นี้ไปก่อนครับผม ไว้เจอกัน
It was 12 years ago
20 ปีที่แล้วกองทัพของกลุ่ม Federation ได้เข้าคุกคามอเมริกาใต้
when the Federation's military threatened all of South America. Their leader, General Almagro, demanded all U.S.-born citizens be imprisoned or executed.
ผู้นำของพวกมันนายพลอามาโก้ ต้องการให้พลเรือนทั้งหมดในสหรัฐถูกขัง ไม่ก็ถูกฆ่าทิ้ง
It was Rourke who convinced Washington to let the Ghosts solve the problem.
โรกคือคนที่ส่ง ปัญหานี้ไปที่วอชิงตัน เพื่อให้หน่วย Ghost เข้าจัดการปัญหานี้
The U.S. sent an invasion force to destroy the Federation.
สหรัฐได้ ส่งกองกำลังเข้าไปจัดการกลุ่ม Federation
Rourke led us to eliminate Almagro.
โรกเป็นคนนำทีมเพื่อล่าตัวอามาโก้
Rourke became obsessed with him.
โรกนั้นหมกมุ่นกับ เขา มากเกินไปเ
He talked of the man as if he were a bounty,
ขาพูดถึงอามาโก้ราวกับ ว่าเป็นคนที่มี
and it was clear
ค่าหัว
he would stop at nothing to collect that prize.
และเห็น ได้ชัดเลยว่าเขาจะไม่มีวันหยุดล่าเพื่อรางวัลชิ้นนี้ Legend Never Die นะครับ ตำนานไม่มีวันตาย 8 มิถุนายนเวลา 12 นาฬิกานะ ครับ 12 ปีที่แล้ว
To us, Rourke was a legend.
สำหรับพวกเราแล้วโรกคือตำนาน
The man could walk through hell and not get burned.
เ ขาคือชายผู้ที่ตกนรกแล้วนรกไม่สามารถฆ่าเขาได้
Ghosts were the best of the best,
หน่วย Ghost คือที่สุดของที่สุด
but Rourke was the reason we feared.
แต่ว่าโรสคือ เหตุผลที่เรากลัว เรามาที่นี่เพื่อคนคนเดียว คือตามตัวไอ้อามาโก้ ตามผมมา เมอร์วิกเอแจ็คไปทางซ้าย อีวายตามผมมา รถถังฝั่งทนนะฮะ จังหวะนี้ ตามตูดรถถัง โอเวอร์ลอดช่วยยิงเปิดทางไปให้เราหารถถังที่ รับทราบ แหม่ Iron Horse ก็คือม้าเหล็กก็คือรถถังนะครับผม แหม่ Iron Horse ตามฮะ โอ้อยู่ฝั่งหนึ่งมีรถถังนะครับผม รถถังข้าศึกหาที่กันบัง Iron Horse 24เราต้องการการยิงสนับสนุนเราโดนยิงกดจากรถถังข้าศึกรับทราบเรากำลังไป แม่ต้องการ air support นะครับตอนนี้รถถังฝั่งมันยิงเรายับเลยอุ้ย ไปที่โรงจอดรถเร็วฝั่งเรามาแล้วนะฮะเอ้า แล้วฝั่งทีมเราก็แตกนะฮะ แม่ โอ้ย ทางเข้าเมื่อกี้ถูกตันแล้วแข็งใจไว้ตามผมมา จุดตรวจข้าศึกจะยิงนะ Helix 4เราเห็นขบวนยานเกาะเคลื่อนที่อยู่ใกล้ตำแหน่งของเรารับทราบ actual ผมเห็นมันแล้วเราจะวนกลับไปจัดการพวกมัน ระวังด้วยพื้นที่อันตรายยิง เครื่องบินมายิงนะฮะเปิดฉากยิงเลย แม่เมื่อกี้เราแบบว่าสื่อสารกับเขานะครับ กระสุนหมด ฮันนี่แบกเจอคู่ใจนะฮะอุ้ยภาคนี้มันเอียงให้ด้วยอ่ะ โคตรเท่อ่ะ โอเคถ้าผมวินพันแปลผิดยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับอาจจะมีวินพันนิดหน่อยอ่านแบบว่าอ่านไม่แตกวินมัน <laughs> วินไม่ไปนะฮะ ไปหยุดรถยิงจรวดด้านขวาไปเร็ว นี่ฮะรถยิงจรวดนะครับ ไป มันติดลมอยู่นะฮะจังหวะนี้ได้มาหลอยเอ้าสวัสดีครับคุณพี่ มาสูดอากาศเหรอ ไปฮะผลไม้เมืองหนาวฮะ <laughs> ลูกเกี้ยง เรียบร้อยน้อยนา ตูม ทำได้ดีมากมันล่วงแล้วรถยิงจรวดมาเพิ่มอีกหนึ่งเราต้องจัดการมัน แม่ โอ้โหโถมกันมาจากไหนเนี่ย แม่ทหารพวกนี้ถูกเกณฑ์มาให้เรายิงเล่นนะฮะ <laughs> พวกมันแห่กันมาเป็นฝูงเลยอย่าให้มันได้ยิงจรวด แม่ เราต้องรีบไปอย่าให้มันได้ยิง ประมาณนี้นะครับ อุ้ยวกโทษที แม่ <laughs> ลั่นไปโดนหัวหน้าทีมนะฮะ หมดไหม หมดนะ หลังเคลียร์นะครับแต่หน้าไม่เคลียร์ไปเร็วเข้าเราต้องไปหยุดไม่ให้มันยิงจรวด มันกำลังจะยิงจรวดแล้ว แซมกำลังจะยิง เป้าหมายมันเล็งไปที่ไหนเราต้องหาที่กันบังก่อนอย่าให้มันได้ยิงจรวดออกไป มันกำลังจะยิงจรวดแล้ว ชิบหาย <laughs> เสียงระเบิดปุ้มปั้มปุ้มปั้มเลยนะครับ เราต้องหาที่กันบังก่อนที่มันจะยิงจรวด ยังไงครับคุณพี่ โลกไม่ไปโอเคงั้นแปลว่าดันเข้าไปได้นะครับตอนนี้เหมือนมันจะเคลียร์ว่าอ้อ ชิบหายอะไม่ทันฮะ ภารกิจล้มเหลวนะครับผม Objective fail นะฮะ ภารกิจใหม่มาลุกขึ้นเร็วว่าต้องรีบออกจากถนน ไปเร็วเข้าไปกันเร็ว น้ำกำลังจะท่วมเมืองแล้วไปเร็วตัดเข้าซอยไปเลยเมื่อกี้ภารกิจใหม่มานะฮะให้ขึ้นที่สูงนะครับผม บ้าเอ้ยทางนี้เข้ามาในนี้เร็ว ฝากชีวิตไว้ที่โวกนะฮะ ไปเร็วทุกคนเราต้องขึ้นที่สูง อย่าหยุดวิ่งนะเว้ย <laughs> ไม่ได้หยุดเว้ยทางนี้ไปเร็วไปเร็ว ขึ้นบันไดไป โอ้ยรอดหวุดหวิดฮะ
Catch your breath.
เฮ้ยขอพักหายใจก่อนนะ เอแจ็คสมัยหนุ่มนะฮะ
Permission to speak freely?
ท่านครับผมขอพูดอะไรได้ไหมว่าไง
I think we should call
ผมว่าตอนนี้ผมควรพูดได้เลยนะครับแบบว่าผมหมายถึงว่าน้ำบ้านนี่ไหลมาทั่วเมืองและมันก็ฆ่าชีวิตทหารข้าศึกไปกว่าครึ่งและอีกครึ่งหนึ่งก็ของทหารเราด้วยเราคือโกสเมอริกเราต้องทำภารกิจนี้ให้สำเร็จใช่ครับท่านแต่ว่ามันต่างกันคุณต้องการจะพูดอะไรอีกไหมจ่าไม่ครับท่าน ที่นี่ทนไม่ได้นานแน่เราต้องรีบไป
It's hot out there.
ข้างนอกนั่นมีเพียบแน่
Let's go get this
เอาละรีบไปเก็บพวกมันกันเถอะ ส่องออกไปดูนะฮะ
At least three tangos, 10 meters.
มีพวกมัน3คนห่างออกไป10 เมตร ค่อยๆไปนะ
On you, Elias.
อยู่ที่นายเวยอีไว เอาเลยยิงมันเลย มาฮะ แม่ข้าศึก โอเคฮะ โอ้ชิบหายละหลังคานี่ทนได้ไม่นานแน่ งั้นเราก็ต้องรีบไป เป้าหมายมาเรื่อยๆนะฮะ โอ้ย เสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ต้องรีบไปแล้วฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หลังคาจะถล่มแล้วเกาะไว้ โหรอดไหมเนี่ย ลงแบบนี้ชีวิตจริงนี้น่าจะโดนรถทับตายแล้วนะ <laughs> โหพ่อเก่งมากอะ อันนี้ก็คือ flashback แบบว่าเรื่องราวในอดีตของพ่อเรานะครับคือพ่อเราเคยร่วมมือกับโรกนะครับผม เหมือนโรกจะเคยเป็นหัวหน้าทีมมาด้วยแล้วคุณพี่มาจากไหนครับเนี่ย <laughs> จับมือฉันไว้อีไวฉันได้ตัวนายแล้ว
Looks like it's just you and
ดูเหมือนว่าจะเหลือแค่เราสองคนวะนะ ตามฉันมาป่าเอ้ยก้มลง มีคนมานะฮะ2 คน 3เรียบร้อยคนที่3ไม่รอดนะฮะ โอ้โหเรียบร้อยฮะ โดนฉีกถุงเลย <laughs> ซิกมือมา อะไรครับ รู้สึกว่าต้องใช้มันวะสินะ
Hold up.
หยุดก่อน
Two more up ahead.
มี2ตัวด้านหน้า
I'll flank around.
มุดข้ามน้ำไปเดี๋ยวฉันจะไปอีกทาง มุดข้ามน้ำไปแล้วไปล่อมันกัน โอเค อ้าวผิดทาง <laughs> เดี๋ยวเอ้ยอันนี้มันทางเดิมนี่หว่าโทษโทษโทษว่ายน้ำไปจัดการมันฮะ มันมี2ตัวเราจะเก็บมันพร้อมกัน โอเคเขาจะให้เราเปิดก่อนไหม โอเคงั้นผมเปิดก่อนนะ นี่ฮะเก็บพร้อมกัน โดนจาม
One of these guys.
หยิบปืนของพวกมันมาใช้ซะ พีพีไบสันนะครับผม เราต้องรอดไปให้ได้เราต้องขึ้นที่สูง
Just like old times, eh, lads?
นึกถึงความหลังไว้แฮะอีวาย แม่ นึกถึงวันเวลาเก่าๆนะครับเมืองถล่มแล้วมันเป็นทางเดียวที่เราจะผ่านไปได้ ตามหลังฉันมามันกำลังจะถล่มแล้วต้องรีบไป
Hold up.
เดี๋ยวก่อน
On your mark.
นายเปิดก่อนเว้ยว่าฉันจะเปิดตาม จัดไปฮะ ยิง2ตัว หมด เสียงฮอข้าศึกเตรียมตัวให้พร้อม โอเคฮะนี่ไงฮอเจอว่าข้าศึกจำนวนมากเปิดฉากยิงฮอมันไปแล้วนะฮะ นี่ ป้อมประเดี๋ยว <laughs> พื้นที่เคลียร์ตามฉันมา ถ้าต้องการติดต่อกลับโปรดพูดติดต่อกลับนี่คือโค้ด22ตรงนั้นเรียบร้อยไหมเมอริก โรก เราเจออามาโก้แล้วแต่ตอนนี้มันถูกยิงกดที่ฝั่งตะวันตกจากโรงแรมรับทราบกำลังไป
Let's go.
เราต้องไปแล้วไป โอ้ โลกนี้เก่งเหมือนกันนะ ดูเหมือนว่าเราจะช่วยเมอริกได้อีกครั้งนะ เอาละเราจะไปรวมพลและจัดการอามาโก้กัน ก็ดูเป็นหัวหน้าทีมที่ดีนะ <laughs> อุ้ยมันยิงเปิดมาก่อนอยู่ไหนอ่ะฮอฮะฮอมาโรยคน สวยละไม่มี cover หลบซ้ายก่อนด้านบนมีตัวหนึ่งผมเห็น โอ้โห เหมือนปืนกลัวไปนะฮะ ยืนไม่ได้เอ้ามันติด นี่ไงเจอละ เรียบร้อย แม่ ผมไม่กล้าเดินออกไปเสี่ยงเท่าไหร่นะฮะ <laughs> ค่อยๆไปนะครับใจเย็นๆ โอเคเสียงเริ่มเงียบแล้วนะฮะ มึงวิ่งไปไหน แล้วแบบว่าทหารฝั่งมันใส่ชุดโคตรเนียนนะฮะ พรางโคตรเนียนอ่ะไปกันเถอะ ไอคนบอกให้ไปมันยังอยู่ด้านหลังอยู่นะฮะ เมอร์วิกอย่าเพิ่งยิงผมกำลังเข้าไปหาคุณจากด้านหลัง โอเค เรากำลังลงไปจากด้านบน ดีใจที่ได้เจอพวกคุณอีกนะผมคิดว่าพวกคุณต้องโชคดีรอดมาได้ แม่เริ่มจู่โจมพวกมันได้เลยผมตามอามาโก้มาที่โรงแรมมันยังอยู่ที่นั่น อย่างเยอะฮะ แล้วน้ำคือแบบว่ากระแสน้ำเชี่ยวกราดมากนะครับด้านหน้าเรา โดดไปมีหายอ่ะผมว่าเฮ้ย เราต้องไปแล้ว มีความคิดดีๆไหมใช่นี่แหละความคิดดีๆตามมาเลย เอาไปสิ โลก ยืนนานเนาะเสี่ยงมากนะฮะ กระสุน300นัดครบ มีเสียงฮะมีเสียงแบบนี้บ่งบอกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เฮ้ยนั่นไง มันตั้งรอเลยฮะ แม่ มันมาแล้ว amigo อะไรสักอย่าง แม่ amigo นี่เพื่อนหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดภาษาสเปนนะเอาไว้เรียกเพื่อนกันเป้าหมายร่วงแล้ว ไอ้แจ็ควอบอกเมื่อกี้นะฮะ แม่ ค่อยๆกด กระสุนหมดกระสุนหมดขออีกบทก่อน มันยังมีคนยิงอยู่นะฮะ โอเคโอ้ยชิดโดนไปนัดหนึ่ง โอ้ไอ้นี่เอง มันเนียนตามากนะครับ <laughs> แม่ โอ้12 นาฬิกามาอีกเพียบเลยนะฮะเอาไป ผมไม่ค่อยดันนะครับ มากำค้างแล้วปล่อยโอ้ เฮลิคอปเตอร์กำลังเข้ามา มันมารับตัวอามาโก้เราต้องรีบไป เราต้องผ่านอาคารนี้ไป อีไวเมอร์วิกตามผมมาเอแจ็คคุ้มกันหลังให้เราด้วย มา เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้า วิ่ง โดด ขึ้นไปได้3คนฮะ เฮือ สวัสดีไป อ้าวพี่ต้อยหมวกแดงหน้าตาคุ้นๆนะเราเนี่ยจัดการเขาซะอุ้ยอีกนิดนึง โดนกระเทาะหน้าไปฮะชิบหายอุ้ยวกมาช่วยชีวิตฮะ ได้เหมอ โป้งอามาโก้ฮะโดนเต็มตูด <laughs> เครื่องบินกำลังจะตกแล้วเกาะไว้ เอแจ็คก็โดดมาทันหน่อยเนี่ย <laughs> ทุกคนโอเคดีไหม ให้ตายสิน้ำหนักเยอะเกินไปอีวายผมต้องการให้คุณจุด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 ยังไม่ได้พูดฮะ เวนวะโลกจับตัวเขาไว้ที พวกเรากำลังจะชิบหายแล้ว อุ้ยจับตัวหัวหน้าทีมฮะ จับมือผมไว้แล้วเข้า เครื่องนี่กำลังจะตกแล้วเราต้องรีบไปเดี๋ยวนี้ นั่นนายทำบ้าอะไรน่ะอีวาย เราไม่สามารถช่วยเขาได้ อีวาย มันหนักเกินไปเราต้องปล่อยเขาอีวาย อีวาย อีวาย
So what did you do?
แล้วพ่อทำไงต่อ
I made the hardest decision of my life.
นั่นเป็นการตัดสิน ใจที่ยากที่สุดในชีวิตของพ่อเลย
I let him go
พ่อปล่อยเขาไป
and saved the others.
แล้วก็ช่วยคนอื่นๆเอาไว้ได้